สวัสดีด้วยนะครับผมแล้วนี่กับช่องนะครับผม รูปูซีโออีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับผมกิจกรรมมาใหม่นะครับผมเป็นหมัดม่วงร่วงได้ไงนะครับผม หมัดม่วงร่วงได้ไงหมัดม่วงกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมหมัดรวยหมัดม่วงหมัดม่วงอยู่ไหนนะ หมัดม่วงอยู่ไหนชั้นนี้ เฮ้ย กิจกรรมหมัดม่วงอยู่ตรงไหนนะแป๊บนึงนะครับผม เรานี่ไงเจอละ นี่ไงกิจกรรมหมัดม่วงนะครับผม เฮ้ยช้างเลยวะ ไปที่ Lucky Royale นะครับผมแล้วก็มาที่ ตรงนี้เลยนะครับบล็อกไฟนะครับผมนี่อย่างเท่เลยนะครับผม โคตรจะเท่จัดเลยนะครับผมก็เพียงที่คุณจะสุ่มนะครับผม1ครั้งก็จะหมุน25เพชรนะครับผม5ครั้งนะครับผมก็100เพชรนะครับผมก็สะสมเหรียญนะครับ เหรียญ1เหรียญก็จะได้บัตรเพชรนี่ครับผมแล้วก็2เหรียญได้สเก็ตบอร์ดใหม่นะ ให้เป็นสเก็ตบอร์ดนะครับผมแบบ ตอนลงเครื่องบินแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้า นี่นะครับได้เป็น ดาบด้วยนะครับโอ้โห ถ้าทุกคนเติมครบทั้งหมด5เหรียญก็จะได้เป็นนี่เลยครับผม หมัดนะครับผมเสียงของมันก็จะแบบจุดๆนะครับเหมือนแบบปืนฉีดน้ำนะครับผม นี่ครับโคตรเท่เลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นอะไรกันได้นะครับผมและใครอยากให้ผมนะครับผมสุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ถึง5ไลค์ก็พอแล้วนะครับผมถ้าถึง5ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมก็จะ ถึง5ไลค์เมื่อไหร่นะครับผมก็จะมาลองสุ่มดูนะไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผมก็ กิจกรรมนี้ก็อยู่7วันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผมถ้า ทุกคนกดติดตามนะครับผมให้ผมถึง200 Subscribe ภายใน3วันนะครับผมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับ200 Subscribe เท่านั้นนะครับผมก็ กดให้ถึงด้วยนะครับถ้าไม่ถึงก็ ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะ พาสุ่มกิจกรรมอื่นแทนนะครับผมก็ ติดตามคลิปผมด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยอย่างเท่เลยนะครับผม หมัดสีม่วงนะครับผม หมัดม่วงร่วงได้ไง KO Fire โคตรจะเท่จัดเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับผม ผมก็ดูหลายช่องแล้วนะครับผมก็ใช้ประมาณนะครับผมบางคนก็ใช้ประมาณ1,300เพชรนะครับบางช่องก็ 2,000 กว่าเพชร 3,000 กว่าเพชรก็มีนะครับแล้วแต่ดวงคนนะครับผมแล้วแต่ ว่ายังไงนะครับแต่ผมว่าน่าจะประมาณ 1,300 เพชรก็น่าจะ ออกแล้วนะครับผม หมัดม่วงร่วงได้ไงนะครับก็น่าจะออกแล้วนะครับประมาณ 1,300 เพชรนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ ตอนนี้กิจกรรมก็มีประมาณ7วันนะครับผม นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผม ก็ท้ายคลิปเรานะครับผม ท้ายคลิปเราก็จะมี แบบ กิจกรรมมาให้เล่นนะครับผมเป็นกิจกรรมอะไรก็ติดตามด้วยนะครับผม แต่ก็คงไม่ใช่คลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิป ต่อไปนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรรอติดตามช่องผมด้วยนะครับผมช่องผมก็จะมีกิจกรรมแจกเพชรนู่นนี่นั่นนะครับผมก็รอติดตามนะครับอาจจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็รอกิจกรรมด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเราเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ครับผม